ทุกคน ตอนนี้คนเข้าป่ากำลังจะพาไป ไปไปดู อำเภอ อำเภอสมัยโบราณจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ ว่าที่ ulm อ่ะเขามี เขามี อันเนี้ยจ้ะ ยังไม่เหลืองๆนั่นนะจ้ะ มันเป็นลายโบราณจ้ะวาดภาพฝาผนังจ้ะ สวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยว ดูกันจ้ะ โหสวยจ้ะนี่คือที่ว่าที่ทำการอำเภอบ้านเขาจ้ะ เป็นอย่างนี้จ้ะ อย่างสวยเลยจ้ะ มันเป็นลายภาพวาด สวยมาก ดูจ้ะ เดี๋ยวพาไปดู สวยไหมจ๊ะ เนี่ย คือที่ว่าการอำเภอบ้านเขาจ้ะ แล้วเขามีภาพวาดฝาผนัง อย่างสวยเลยจ้ะ ที่ว่าที่ทำการ อำเภอบ้านเขาจ้ะ ดูจ้ะ นี่ก็คือเมืองบ้านเขา วันนี้แดดดีจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์จ้ะคนไม่ค่อยเดิน ไม่พลุกพล่านจ้ะ คนไม่ค่อยเดินจ้ะ แล้วก็นี่ก็เป็น โบสถ์จ้ะไปมาแล้วจ้ะ แต่เขากำลังจะทำการ สวดมนต์ไหว้พระกันจ้ะก็เลยไม่ได้ถ่ายทำจ้ะ ดูแต่ข้างนอกเอาจ้ะอันนี้หลังคาโบสถ์โดมจะเป็นโดม สวยมาก นี่จ้ะ ซูมให้ดูจ้ะ เป็นฝาผนังลายฝาผนัง เขาวาด สวยไหมจ๊ะ จิตรกรรมบ้านเขา สวยจ้ะ แล้วมันเป็น มันเก่ามากเลยจ้ะเก่ามาก ไปดูอีกด้านหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห สวยไหมจ๊ะ สวยมากเลยจ้ะ จิตรกรรมบ้านเขา โอเคจ้ะ ยังไงก็ พามาชมของสวยๆงามๆ ไม่ได้ พาแต่จะเข้าป่าจ้ะ มาเที่ยวหนึ่งวันที่ ulm จะมาหาพี่สาวแสนสวยใจดีจ้ะ โอ้โห ดูตรงนู้นสวยมากเลยจ้ะ โหนี่นาฬิกา เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย สิบโมงแล้วจ้ะ ลาดเฮาส์จ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้ะ ร้านกาแฟ วันอาทิตย์ จบคลิปด้วยนี่จ้ะ น้ำพุจ้ะ